Tung Ting เชื่อว่านะคะหลายคนกำลังมองหาห้องพักนะคะที่สามารถพักได้ในตอนที่เฮาไปไหว้พระนะคะในอยุธยานั่นเองค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้นะคะ Tung Ting สิพามาเบิ่งนะคะโรงแรมโรงแรมหนึ่งนะคะซึ่งเป็นโรงแรมที่เล็กๆนะคะทุกคนค่ะซึ่งก็สิมีห้องรวมเนาะแล้วก็มีเตียงสองชั้นนั่นเองค่ะมันสิเป็นจังใดเดี๋ยวเฮาไปกันเลยค่ะอันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของอ่าล็อบบี้เนาะเขาฮ้องว่าเป็นแบบที่นั่งเล่นนะคะมุมนั่งเล่นนะคะของแขกนะคะที่มานอนเนาะแล้วก็เฮาจะขึ้นไปดูนะคะอันนี้จะเป็นแผนที่นะคะของอยุธยาเนาะทุกคนค่ะซึ่ง Tung Ting จะบอกเลยว่าวัดหลายแห่งนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเฮาสิไปกันเลยนะคะไปเที่ยวอยุธยาไปไหว้พระให้มันครบเลยนะคะทุกคนค่ะซึ่งข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นหม่องเฮ็ดแนวกินเนาะซึ่งไผที่แบบ มีค่าห้องที่รวมอาหารเช้าอะไรแบบนี้สามารถมาเฮ็ดอันกินได้นะคะทุกคนค่ะก็มีเบิดทุกอย่างเลยเครื่องปิ้งขนมปอกขนมปังนะคะทุกคนค่ะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นที่วางรองเท้าเนาะก็แนะนำให้เปลี่ยนรองเท้านะคะทุกคนค่ะจะมีสำหรับผู้หญิงและก็สำหรับผู้ชายนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งทางเทิงกันดีกว่าค่ะ ในตึกของเฮานี้นะคะมันสิมีหลายชั้นนะคะทุกคนค่ะซึ่ง นะคะพอเฮาขึ้นมาปุ๊บนะคะมันก็จะมีห้องรวมหญิงห้องรวมชายแล้วก็จะเป็นห้องครอบครัวด้วยนะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะสามารถลงมากินข้าวได้นะคะตอนแลงเฮาซื้อกับข้าวมากินก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้นะคะทุกคนค่ะรับลมเย็นๆนะคะทุกคนเนาะนี่ก็จะ ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ อันนี้ <laughs> ซูมวิวมันก็สิซูมบ่ได้หลายเพราะมันเป็นเหมือนตึกแถวที่มันติดๆกันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยว Tung Ting สิพาไปเบิ่งห้องพักนะคะสำหรับ ห้องรวมหญิงนั่นเองค่ะทุกคนค่ะเนี่ยนะคะก็ขึ้นมาฮอดนะคะทุกคนค่ะซึ่ง ห้องพักห้องรวมหญิงนะคะก็จะมีนี่นะคะ จะมีห้องน้ำนะคะอยู่สองห้องเนาะนี่จะเป็นห้องอาบน้ำเด้ออันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำสองห้องนะคะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีอ่างล้างหน้าเนาะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นไดร์เป่าผมให้นะคะทุกคนค่ะสำหรับผู้หญิงเฮาเนาะก็เวลาสระผมแบบนี้มันแห้งช้าเนาะแล้วก็จะมีห้องน้ำนี่มีห้องเดียวนะคะทุกคนค่ะที่สำหรับอ่าไว้ถ่ายไว้อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอีกห้องนึงเป็นสามห้องนะคะรวมแล้วจะมีห้องอาบน้ำสามห้องนะคะแล้วก็จะมีอ่าชักโครกหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเวลาที่เฮามาพักเอียงก็คือเฮาต้องแบบเออเฝ้าตื่นนะคะทุกคนค่ะถ้าเฮาบ่อยากแย่งกับไผแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งภายในห้องกันดีกว่าค่ะทุกคนนี่อันนี้นะคะเพิ่นก็สิมีกุญแจให้เนาะจะมีกุญแจห้องแล้วก็จะมีกุญแจล็อกเกอร์นะคะทุกคนค่ะสำหรับเตียงนะคะในห้องรวมของเฮานี่เนาะก็จะมีอ่าล็อกเกอร์ หก หกช่องนะคะนี่เตียงไผเตียงมันเนาะเขาจะก็เอาจะเอากุญแจให้นะคะทุกคนค่ะ นี่แล้วก็จะเป็นเตียงนะคะจะมีข้างล่างนะคะแล้วก็ข้างบนนะคะทุกคนค่ะนี่กะถ้าไผมาก่อนนะคะหรือไผจองก่อนก็สิได้เตียงข้างล่างนะคะทุกคนค่ะซึ่งมันกะสิบ่เสียวปานใดเนาะเวลาเฮานอนถ้าสำหรับแบบตอนนอนเตียงทั้งเทิงแบบนี้มันก็จะเสียวจักหน่อยย่านตกแบบนี้นะคะทุกคนค่ะก็จะมีบันไดขึ้นนะคะ แล้วเฮากะมาเบิ่งเนาะภายในเตียงของเฮานะคะ มันจะมีอย่างมันจะมีม่านปิดเลยนะคะ ทุกคนค่ะทุกมุมเลยนะ มันกะค่อนข้างเป็นความเป็นส่วนตัวอยู่ แต่แค่มันกะนี่ค่ะ ในเตียงของเฮานะคะ มันก็จะอ่ามีไฟเนาะแล้วก็มีปลั๊กไว้เสียบอันนึงนะคะ ทุกคนค่ะนี่ แล้วก็มีผ้าห่มให้นะคะ มีหมอนเนาะแล้วก็จะมีไม้แขวนให้สองอันนะคะ แล้วก็จะมีราวตากผ้าเล็กๆน้อยๆเนาะคือจังหวะเลยมันก็เป็นห้องรวมเนาะมันก็บ่เป็นแบบเป็นแบบส่วนตัวเบิดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็จะมีความแบบ <laughs> ค่อนข้างได้ยินเสียงคนอื่น คือแบบเวลาคนอื่นขยับหรือเวลาคนอื่นเฮ็ดหยังแบบนี้มันก็จะได้ยินเบิดนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ภายในห้องนะคะ จะมีเครื่องปรับอากาศให้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวหน้าหอเนาะวิวหน้าห้องพักนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นถนนเนาะนี่ก็ติดถนนใหญ่ Tung Ting แนะนำเลยว่าห้องพักนี้นี่ที่ Tung Ting นะโชคดีมาก แต่ Tung Ting ไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะ แต่ว่าคือโชคดีมากตรงที่มันใกล้คิวรถเนาะทุกคนค่ะ ถ้าใครอยากมาพักอะเชิญได้นะคะ ชื่อโรงแรมนี้นะคะ ก็จะชื่อว่า Hello Hotel อยุธยานะคะ ทุกคนค่ะก็สามารถทักมาหาเจ้าของโรงแรมได้นะคะ หรือว่าจะจองมีรถมอไซค์ให้เช่านะคะ มีจักรยานให้เช่านำนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ